สวัสดีครับคนที่หลงเข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้นะครับมีพี่บางคนเนี่ยถามเข้ามานะครับว่าจะเติมเงินและผูกบัตรเนี่ยในเฟซเดียวได้ไหม ผมเข้าใจเป้าหมายของพี่เขานะครับก็คือหมายความว่า พี่เขาต้องการเติมเงินแบบนี้ นะครับผม เติมเงินแบบนี้ แล้วก็ผูกบัตรไปด้วยนะครับ คือ Facebook เนี่ยครับเขามีช่องทางมาสมัครเงินแบบนี้ถูกไหมครับพี่ อันนี้ช่องทางชำระเงินตรงเนี้ยครับ ถ้าเราเติมเงินเข้าไปเนี่ยแล้วเรากดเพิ่มกับชำระเงินมันจะได้มาเป็นแบบนี้ครับ ถ้าพี่เพิ่มบัตรเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นการตัดบัตรโดยตรงนะครับ มันจะเป็นการตัดบัตรแล้วโยกเงินเข้ามาในเครดิตกระเป๋าตัวนี้ นะครับ คราวนี้นะครับคำถามที่พี่เขาถามมานะครับแล้วใช้บัตร พร้อมกับเติมเงินได้ไหม ใช้ได้นะครับแต่มันต้องเป็นในเคสของเติมเงิน นะครับก็คือหมายความว่า สมมติว่าพี่เติมเงินเข้าไปแล้วสแกนแบบ QR code แล้วพี่ต้องการเพิ่มบัตรเข้าไปนะครับแต่ย้ำก่อนนะครับว่า มันจะเป็นการเติมเงินเข้ากระเป๋า Facebook ไม่ใช่จ่ายครับ Facebook โดยตรง นะครับแต่ถ้าว่าพี่เลือกผูกบัตรตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ มันจะไม่สามารถเติมเงินได้เลยครับก็คือพูดง่ายๆเวลา Facebook ตัดเงินพี่ไปมันจะตัดจากบัตรโดยตรงนะครับแต่ถ้าเป็นการเติมเงินแล้วผูกบัตรเข้าไปนะครับมันจะเป็นการโยนจากบัตรเติมมันจะใช้การโยนจากตัดจากบัตรเสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งเข้ามาที่กระเป๋า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ลองดูนะครับสวัสดีครับ